อากาศบริสุทธิ์ ด้วยเครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by ZHULIAN เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma มาในขนาดที่ใหญ่ เหมาะสมกับห้องนอน ห้องนั่งเล่นเป็นอย่างมาก เครื่องฟอกอากาศนี้สามารถตั้งในห้อง เครื่องเดียวจบครับ กรองอากาศได้อย่างสบายสบายเลยครับ ด้านในของเครื่องฟอกอากาศจะมีแผ่นกรองขนาดใหญ่ เท่ากับกระดาษ เอ สาม ใหญ่มากๆ และมีแผ่นกรองถึง สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชั้นที่หนึ่ง แผ่นกรอง Washable P Filter สำหรับกรองอนุภาพที่มีขนาดใหญ่ เช่น เส้นผมหรือขนสัตว์ แผ่นนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ชั้นที่สองแล้วครับ Nano Silver สำหรับกรองอนุภาพขนาดเล็ก เช่น เชื้อรา แบคทีเรีย ฝุ่น รวมถึงสารที่ก่อภูมิแพ้ครับ แผ่นกรองชั้นนี้ล้างทำความสะอาดไม่ได้นะครับ แนะนำให้เช็ดหรือดูดฝุ่นเอานะครับ ชั้นที่สามแล้วครับ Carbon Filter แผ่นนี้สำหรับกรองกลิ่นเหม็นหรือควัน แผ่นกรองชั้นนี้ทำความสะอาดไม่ได้นะครับ แนะนำให้เช็ดหรือดูดฝุ่นนะครับ ชั้นที่สี่เป็นชั้นสุดท้ายที่พิเศษสุดๆ คือแผ่นกรอง True HEPA แผ่นกรองนี้เป็นแผ่นกรองแบบมาตรฐานที่ถูกใช้ในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ห้องผ่าตัด ห้องแลบ หรือแม้แต่สถาบันอวกาศนาซา แผ่นกรองนี้มีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาพขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอน ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใครกังวลเรื่องอากาศเป็นพิษ หายห่วงได้เลยครับ เพราะชั้นกรองชั้นนี้สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ นอกจากจะมีแผ่นกรองถึง สี่ ชั้นแล้ว เครื่องฟอกอากาศเรายังมีนวัตกรรมที่เราเรียกมันว่า ไอออนเทคโนโลยี ตัวไอออนนี้เนี่ยครับประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ตัวไอออนเทคโนโลยีนี่คือการสร้างไมโครพลาสมาคลัสเตอร์ ซึ่งประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจน ตัวไอออนเทคโนโลยีนี้จะปล่อยกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าออกมา ซึ่งประจุลบจะทำให้อากาศบริสุทธิ์และกำจัดฝุ่นละอองได้ดีเลยครับ บอกได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma จากซูเลียนนี้ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ และเพื่อดูแลคุณและครอบครัวของคุณให้ได้อากาศที่ดีและบริสุทธิ์ครับ คุณครับ อากาศเป็นหนึ่งอของห้าอนะครับ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากมายทีเดียว ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์ เราหายใจเข้าไป จะเป็นแหล่งสะสมสิ่งต่างๆ มากมายที่ทำให้เกิดโรคร้ายหรือเชื้อร้ายในร่างกายของเรา ท่านใดสนใจและอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้แล้วก็สามารถติดต่อนักธุรกิจซูเลียนทั่วประเทศได้และเอเจนซี่ทั่วประเทศเช่นกัน เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by ซูเลียน สวยหรู เหมาะและคู่ควรกับทุกๆบ้าน อากาศเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราได้หายใจเข้าไปทุกๆวัน ผมขอแนะนำเลยนะครับ เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by ซูเลียน ถ้าไม่ดี ผมไม่บอกต่อจริงๆนะครับ